ครีมใช้ดีจริงครับ วันนั้นทำหยดใส่ตะปู ตะปูขาวจั๊วะเลยครับ สนิมหลุดหมดเลย ใช้ดีการันตีครับ ไอ้สัตว์ มันไม่ใช่ โอ้ย โคตรแม่มึงเอ้ย มันเป็นน้ำกรดได้ เพราะสิไปย่อยใส่แล้วมันสิขาวเวิร์นเวิร์นออก หมาสี่แม่สู พี่โทนี่ครับ ครีมล็อกไหมครับ อะไร ครีมล็อกพ่อมึงเหรอ ไอ้หน้าหี ลุง ผมได้ยินข่าวว่าใครเลี้ยงหมาต้องลงทะเบียนตัวละ 450 แต่ของลุงเลี้ยงเต็มปาก ไอ้สัตว์ โอ้ย โคตรแม่มึงเอ้ย มึงว่ากูปากหมาบ่ ทาเล็บตีนหมาได้ไหมลุง มึงซื้อไปลองทาดูไอ้หน้าหี เป็นสังคังอยู่ทาแล้วหายไหมครับ กูไม่รู้ไอ้สัตว์ สังคังมันจะมา มันไม่ใช่ยาแก้สังคัง ไม่ใช่ซีมาโลชั่น โอ้ย หมาสี่แม่สูเอ้ย มีกลิ่นจิ้งเหลนไหมครับ อะไร มึงมาถามหากลิ่นจิ้งเหลนหาพ่อมึงเหรอไอ้หน้าหี อ้าว มาขายครีมแล้วเหรอครับ แต่ก่อนเห็นขายหมอยเส้นอยู่เลย ไอ้สัตว์ หมอยเส้นบ้านพ่อไอ้หน้าหี